สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน ช่วงนี้ฝนตกบ่อย เห็ดหล่มออกอีกแล้วค่ะทุกท่าน เห็ดหล่มหรือบางภาคก็เรียกว่าเห็ดไครนะคะ เห็ดหล่มจะมีรสชาติหวานมันและก็หอมนะคะ จะสังเกตเห็นว่าหลังของเห็ดจะออกสีเขียวๆนะคะ เห็ดหล่มชนิดนี้แหละค่ะที่อร่อยที่สุดนะคะ หญิงมอจะแกงใส่ยอดฟักทองนะคะ ประเดี๋ยวหญิงมอจะนำเห็ดไปล้าง ยอดฟักทองอ้วนมากค่ะทุกท่าน น่ากินมากๆเลยนะคะ ส่วนเครื่องปรุงนั้นก็จะมีพริกดิบ กระเทียม ตะไคร้ ปลาร้าสับนะคะ หญิงมอจะนำเครื่องปรุงทุกอย่างมาโขลกให้ละเอียด เราจะนำน้ำใส่หม้อไปตั้งไฟให้น้ำเดือด จากนั้นจึงใส่เครื่องปรุงที่เราโขลกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลงไปในหม้อนะคะ หลังจากที่เราโขลกน้ำพริกเรียบร้อยแล้ว เราก็ล้างยอดฟักทองนะคะ โดยเราจะเด็ดเป็นท่อนๆก่อนแล้วถึงจะนำไปล้าง ส่วนเห็ดนั้นหญิงมอได้ล้างไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ แกงยอดฟักทองใส่เห็ดหล่ม มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ นอกจากจะได้รับประโยชน์จากเห็ดแล้ว เรายังได้รับประโยชน์จากยอดฟักทองอีกด้วยค่ะ เพื่อนๆลองมาชิมแกงยอดฟักทองใส่เห็ดหล่ม สูตรหญิงมอกันนะคะ รับรองอร่อยไม่แพ้เมนูใดๆเลยค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของแกงยอดฟักทองใส่เห็ดหล่มของหญิงมอค่ะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ